สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสานบ่าย Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ทำไมเราจึงควรสวดมนต์ เคยมีคำถามแบบนี้ผุดขึ้นมาหรือเปล่า แค่สวดมนต์ได้บุญจริงหรือ ทุกคำถามมีคำตอบท่านผู้ฟังครับ วันนี้ขอนำคติธรรมของพระครูวิสิทธิพิทยาคม พระครูปลัดวรา ปุญญวโร วัดโพทอง ย่านบางมด เขตจอมทองกรุงเทพมหานคร มาไขข้อข้องใจในวันนี้ เกี่ยวกับ ทำไมเราจึงควรสวดมนต์ แค่สวดมนต์ได้บุญจริงหรือ คำแนะนำและข้อปฏิบัติสำหรับการสวดมนต์ สวดมนต์ ปรับใจให้มีความเชื่อ ความศรัทธาในพระคาถาให้มากที่สุดว่า พระคาถาที่จะสวดนี้เป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นของศักดิ์สิทธิ์จริง ไม่นำความเดือดร้อนมาสู่ตนและผู้อื่น เป็นที่พึ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเรา ใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรแน่นอน มีแต่อุปสรรค มีแต่ปัญหา มีแต่ความทุกข์มากมายเกิดขึ้นอยู่เสมอ บุญมีจริง บาปมีจริง ทุกชีวิตล้วนต้องการความสุข ความสำเร็จ ความสมหวังกันทั้งนั้น การสวดมนต์เป็นวิธีการหนึ่งที่เป็นเหตุให้ได้มาซึ่งความสุข ความสำเร็จ มาสู่ชีวิตเราได้ คนไม่รู้จักสวดมนต์จะมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนเกิดขึ้นกับชีวิต อย่างไม่มีที่สิ้นสุด จงมีความอดทนเพียรพยายามสวดให้ได้ทุกวันอย่าให้ขาด จะมากจะน้อยขอให้ได้สวด การสวดมนต์นั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก มันมีอุปสรรคเกิดขึ้นขัดขวาง ต่อผู้ที่สวดมนต์ ยิ่งถ้าเป็นคนที่มีกรรมมีเวรมาก ยิ่งลำบาก แต่เป็นการลำบากแต่ในช่วงสองสามอาทิตย์แรกเท่านั้น ผ่านไปได้ก็จะดี รู้สึกสบายไม่อึดอัด ไม่ทรมาน ขอจงอดทน มีสัจจะให้มากไว้เตือนตัวเองอยู่เสมอ ว่าเราต้องทำได้ เพื่อชีวิตของเรา ไม่ต้องอธิษฐานหรือปรารถนาอะไรทั้งสิ้น การสวดมนต์ไม่ใช่การอ้อนวอนต่อรองเรียกร้องใดๆทั้งสิ้น เป็นการสร้างบุญสร้างบารมีเพิ่มพลังบุญ พลังความศักดิ์สิทธิ์ให้เกิดขึ้นกับตัวเอง การสวดมนต์เป็นธรรมเหตุปัจจัยจัดระบบชีวิตให้ดี ให้ถูกต้องเท่านั้น ส่วนผลนั้นจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติเหมือนกับการรับประทานยา เหมือนการปลูกต้นไม้ขอเพียงรับประทานให้ตรงตามเวลา โรคย่อมหาย ดูแลต้นไม้ให้ดีถูกต้องตามกรรมวิธี ผลดอกออกย่อมขึ้นอยู่ และเกิดขึ้นอย่างแน่นอน การสวดมนต์ก็เป็นเช่นนั้น จะสวดเวลาไหนที่ไหนก็ได้ จะอยู่ในอิริยาบถไหนก็ได้เช่นเดียวกัน ขอให้ใจเราพร้อมและมีเวลาสะดวกจะสวด วันละกี่ครั้งก็ได้ จงสวดเถิดไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้น ถ้ามีห้องพระในบ้านก็สวดในห้องพระ จัดเครื่องสักการบูชา มีดอกไม้ธูปเทียนตามสมควร ได้ยิ่งเป็นสิ่งที่ดี จะสวดในใจหรือสวดออกเสียงก็ได้ แล้วแต่กาลเวลาและสถานที่ จะพนมมือหรือไม่พนมมือก็ได้ อาจจะยกมือไว้สักครั้งก่อนสวดก็ได้จะเป็นการดี ถ้าอยู่ในบ้าน ในสถานที่พร้อมก็ควรพนมมือสวด ควรตั้งนะโมสามจบ ก่อนสวดทุกครั้ง ครั้งที่มีการสวดมนต์บทใดบทหนึ่ง ถ้าจะซื้อหนังสือดูบทสวดก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดีควรพยายามท่องให้ได้ ในแต่ละบท เป็นบทหนึ่งบทใดก็ได้ที่ตนเองชอบ เป็นสิ่งที่ดีมาก จะได้เป็นสมบัติชีวิต สมบัติสมองติดตัวไป และสมอง ก็จะได้จดจำพระคาถาไว้แทนที่จะจดจำแต่ปัญหา จำแต่เรื่องที่ไม่ดีเก็บไว้ให้รกสมองเปล่าๆ หากมีปัญหาชีวิตเกิดขึ้น ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ห้ามนึกโทษน้อยใจเสียใจ ตำหนิบ่นว่าการสวดมนต์ไม่เห็นช่วยอะไรเลย พระคาถาไม่เห็นศักดิ์สิทธิ์เด็ดขาด ให้นึกเสียว่า กรรมเวรเรายังมีบารมีความเพียรเรายังน้อยแยกให้ออกว่านี่คือปัญหา นี่คือบุญ จงปักใจเชื่อเถิดว่าปัญหาที่มีอยู่ย่อมหมดไปเราจะต้องพบทางออกที่ดีแน่นอน จงตั้งสติให้ดีแล้วสวดไปอย่าได้ท้อแท้ล้มเลิก อาจมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับการสวดมนต์ของเราก็ไม่ควรกล่าวร้ายนึกเกลียดชัง โกรธเขาเป็นอันขาด ให้ใช้ปัญญาพิจารณามองให้เห็น ถึงสัจธรรมความจริงของโลกว่า คนเรามีบุญมีบารมีมีสติปัญญามีเวรกรรมต่างกัน จงแผ่เมตตาให้เขาเถิด ให้เขาได้มีโอกาสทำเช่นเราบ้าง การทำแต่ละอย่างนั้นจะให้มีคนดีเห็นดีด้วยไปหมดนั้น ย่อมเป็นไปไม่ได้ เรื่องความหมายหรือคำแปลนั้นถ้ารู้ได้ก็ดี ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรอย่าได้วิตกกังวลสนใจกับคำที่คนมักกล่าวว่า สวดแบบนกแก้วนกขุนทอง เพราะคนสวดกับนกสวดนั้นย่อมต่างกันโดยสิ้นเชิง การสวดมนต์นั้นขอให้มีใจจดจ่อ มีความเชื่ออยู่ที่อักขระพระคาถา อานิสงส์ย่อมมีมาก เพราะขณะนั้นสภาพจิตย่อมเป็นบุญกุศลตลอด เหล่านี้คือ คติคำธรรมสอนของพระครูวิสิทธิพิทยาคม วัดโพธิ์ทองเกี่ยวกับการสวดมนต์ ขอเพียงรักษากายรักษาวาจา รักษาใจให้สะอาดอยู่เสมอ แม้ในขณะที่สวดอยู่นั้นก็ย่อมเป็นกุศลแล้ว เพราะจิตไม่ได้คิดอะไร เพราะกายไม่ได้ไปทำสิ่งไม่ดี วาจาที่สวดอยู่ก็ย่อม ไม่พูดสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองท่านผู้ฟังครับ การสวดมนต์ด้วยความเคารพจริงถึงสวดน้อยก็มีอานิสงส์มาก ถ้าทำได้ทุกวันเวลาตายมันลงนรกกันไม่ได้แน่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ได้บอกเกี่ยวกับอานิสงส์ของการสวดมนต์ว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำพระราชพรหมยานวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานีได้ตอบปัญหาธรรมญาติโยมเกี่ยวกับอานิสงส์ของการสวดมนต์ไว้ดังนี้ จะสวดมนต์มากสวดมนต์น้อยอันนี้ไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่กำลังใจ ถ้าเราสวดมนต์ไม่ได้เลยก็ตั้งใจว่านะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะซึ่งแปลว่า ข้าพระเจ้าขอเคารพพระพุทธเจ้า พระอรหันต์องค์นี้เพียงเท่านี้ก็เหลือกินแล้ว ว่าด้วยความเคารพจริงๆตั้งใจจริงๆหรือว่ามากกว่านี้พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิไปอีกสามวาระตามที่ว่ากันมา เวลาที่ว่านั้นก็ว่าด้วยความตั้งใจด้วยความเคารพ ด้วยความจริงใจ เวลานั้นอานิสงส์สูงขึ้นเป็นทั้งพุทธานุสติด้วยเป็นธรรมานุสติด้วยเป็นสังฆานุสติด้วย ถ้ามีพระพุทธรูป นั่งมองดูพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติ กล่าวถึงพระธรรมเป็นธรรมานุสติ กล่าวถึงพระสงฆ์เป็นสังฆานุสติถ้าอยากเก่งจริงๆก็ว่าอิติปิโสอีกสักจบก็ดีมาก บทอิติปิโสบทต้นพรรณนาความดีของพระพุทธเจ้า บทสวากขาโตพรรณนาความดีของพระธรรม บทสุปฏิปันโนพรรณนาความดีของพระสงฆ์แค่เท่านี้ บรรดาท่านพุทธบริษัท เพียงแค่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ท่านทำได้ทุกวัน เวลาจะตายมันลงนรกกันไม่ได้แน่ ทีนี้เรามาฟังในเรื่องของสวดมนต์รักษาโรค ถ้าตอนไหนเรามีเรื่องเครียดไม่สบายใจ กักกุ้มใจ พอหลายๆวันเข้าจะสังเกตได้ว่า ร่างกายของเราอาจจะป่วยไม่สบายได้ สำหรับในเรื่องนี้จะมีอะไรช่วยเราได้บ้าง มีผลการวิจัยของนักวิจัยชาวตะวันตกพูดเรื่องการสวดมนต์ สามารถรักษาสุขภาพได้โดยสามารถอธิบาย ในทางวิทยาศาสตร์ได้ว่า มนุษย์ประกอบไปด้วยกายกับใจทั้งสองส่วนส่งผลสืบเนื่องกัน คนเป็นโรคท้องอืดท้องเฟ้อนอนไม่หลับความดันสูงสารพัดโรคเกิดขึ้นได้มากมาย แต่ถ้าตอนไหนเรารู้สึกสบายใจอารมณ์ดี รู้สึกว่ากำลังมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต หน้าตาผิวพรรณของเราจะสดใส ในทำนองเดียวกัน ถ้าร่างกายไม่แข็งแรง เกิดอาการป่วยไข้ นานวันเข้าใจก็ย่อมหดหู่ตามไปด้วย แต่ถ้าร่างกายแข็งแรง ใจก็จะมีโอกาสสดชื่นได้มากกว่า กายกับใจส่งผลซึ่งกันและกันอย่างนี้ การสวดมนต์ทำให้ใจเรานิ่งสงบ แล้วเกิดความสบายใจ พอสบายใจใจได้สมดุล ย่อมนำไปสู่สภาวะร่างกายที่สมดุลด้วย เพราะฉะนั้นถ้าร่างกายป่วย อาการมันไม่สบายก็จะทุเลาเบาบางลง แล้วจะค่อยๆดีตามลำดับ ถ้าสุขภาพดีอยู่แล้ว ก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีก คนส่วนใหญ่ในยุคปัจจุบันมักจะชื่นชอบอะไรที่เป็นรูปธรรม มองเห็นได้จับต้องได้ ถ้ามีคนมาบอกเราว่าสวดมนต์แล้วดี เราฟังแล้วอาจจะคิดตามเพียงเห็นดีด้วย แต่ยังไม่เห็นภาพที่ชัดเจนเป็นรูปธรรม มีผู้เชี่ยวชาญชาวญี่ปุ่นท่านหนึ่งทำการทดลองเรื่องน้ำอย่างเป็นรูปธรรมขึ้นมา เขาทำการทดลองโดยนำน้ำมาทำให้แข็งตัวคือเย็นจนกระทั่งจับผลึก พอได้ผลึกน้ำแล้วก็นำมาส่องกล้องจุลทรรศน์ เพื่อดูว่าลักษณะของผลึกน้ำนั้นเป็นอย่างไร จากนั้นก็ทดลองโดยใช้น้ำที่มาจากแหล่งน้ำเดียวกัน นำมาแยกเป็นสองขวด โดยน้ำขวดหนึ่ง เราพูดจาไพเราะกับมัน ส่วนอีกขวดหนึ่งเราพูดด้วยกับถ้อยคำร้ายๆเช่นแย่เลว ผลปรากฏว่า ผลึกน้ำนั้นมีลักษณะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง น้ำในขวดที่เราพูดไพเราะด้วยนั้น มีลักษณะผลึกที่เป็นรูปทรงหกเหลี่ยมสวยงาม แต่น้ำในขวดที่เราพูดไม่ดีด้วยนั้น กลับมีลักษณะของผลึกที่ไม่เป็นรูปร่างอย่างกับคนหัวใจสลาย มีตัวอย่างผลึกของน้ำจากเขื่อนฟูจิวาระ ก่อนได้ฟังเสียงสวดมนต์ ลักษณะของผลึกไม่เป็นรูปทรง แต่พอสวดมนต์ให้ฟังทุกวันทุกวันระยะหนึ่ง ผลปรากฏว่าผลึกน้ำกลายเป็นผลึกหกเหลี่ยมคล้ายอัญมณีที่มีความงดงาม นี่คือการทดลองวิทยาศาสตร์ ที่สามารถทำซ้ำได้ ไม่ว่าจะทดลองซ้ำอีกกี่ครั้งก็ปรากฏผลลัพธ์ที่เหมือนเดิม แม้แต่การทดลองที่เขานำข้าวสุกที่หุงเสร็จเรียบร้อยแล้วมาใส่ ขวดโหลแยกออกเป็นสองขวด แล้วปิดฝาไว้ ขวดหนึ่งพูดด้วยคำพูดที่ไพเราะอ่อนโยนอีกขวดหนึ่งพูดด้วย ถ้อยคำไม่ดีผ่านไปกี่ เพียงไม่กี่วัน ข้าวในขวดโหลที่เราพูดจาด้วยนั้นมีสีเหลืองนวลสวย แต่ข้าวอีกขวดโหลหนึ่งที่เราพูดจาไม่ดีด้วยทุกๆวันนั้น กลับมีสีดำ จากการทดลอง นี้ชี้ให้เห็นว่า ข้าวก็ตามน้ำก็ตาม ไม่ได้เข้าใจภาษาแต่อย่างใด ยกตัวอย่างในการทดลองนี้โดยใช้ภาษาญี่ปุ่นพูด กับข้าวกระปุกหนึ่งว่า ซึ่งแปลว่าขอบคุณ ส่วนข้าวอีกกระปุกหนึ่ง พูดซึ่งแปลว่าไอ้โง่ถามว่าข้าวเข้าใจภาษาญี่ปุ่นด้วยหรือ แล้วถ้าเราเปลี่ยนพูดภาษาไทยว่าขอบคุณกับไอ้โง่ หรือพูดภาษาต่างประเทศล่ะ ข้าวจะรู้เรื่องหรือไม่ ความจริงแล้วไม่ใช่เรื่องของภาษา แต่เป็นเรื่องของกระแสใจ คือในขณะที่เราพูดว่าขอบคุณโดยธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นภาษาใดก็ตาม กระแสใจที่ออกมาในขณะที่พูดนั้นจะเป็นกระแสของความรู้สึกดี เป็นกระแสทางบวกแต่ถ้าเราพูดว่าไอ้โง่ ถึงแม้ว่าเราจะแกล้งพูดก็ตามภาพที่เกิดขึ้นมาในใจเราขณะที่พูดคำ ไม่ไพเราะนั้น กระแสใจเราจะเริ่มเปลี่ยนแล้วยิ่งถ้าเกิดความรู้สึกอย่างที่พูดจริงๆกระแสใจในแง่ลบก็จะแรงยิ่งขึ้น ยิ่งถ้าเราพูดซ้ำๆทุกวัน ก็ยิ่งส่งผลรุนแรงยิ่งขึ้นไปอีก ข้าวเอ๋ยน้ำเอ๋ยไม่มีชีวิต ไม่รู้ภาษามนุษย์ แต่มันสัมผัสถึงกระแสใจ ที่เราส่งออกไปได้โดยกระแสที่ออกไปนั้น ส่งผลต่อลำดับโครงสร้างของโมเลกุลในน้ำส่งผลต่อการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในข้าว เพราะฉะนั้น คลื่นเสียงเป็นสื่อของคลื่นใจ เริ่มต้นมาจากใจ แล้วส่งออกไปเป็นคลื่นเสียง ถ้าคลื่นใจดีคลื่นเสียงออกไปจะมีจังหวะที่ดีด้วย ถ้าคลื่นใจเสียก็จะส่งผลไม่ดีออกไปด้วยเช่นกัน แล้วส่งผลไปถึงทุกสรรพสิ่ง ดังนั้นถ้าเราสวดมนต์ทุกวัน มันสร้างคลื่นใจที่ดีให้กับตัวเอง จากภายนอกภายใน ด้วยความดื่มด่ำซาบซึ้งในคุณของพระรัตนตรัย กระแสดีๆก็จะออกมาจากใจเรา สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นในชีวิต ทั้งเลือดและน้ำในตัวเราทั้งหมด จะเกิดเป็นผลึกที่สวยงามผิวพรรณวรรณะ ก็จะผ่องใส เพราะฉะนั้น ถ้าปรารถนาให้ตัวเรามีสุขภาพแข็งแรง มีความเบิกบานผ่องใส ก็ให้สวดมนต์เป็นประจำ อย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าเครื่องสำอางราคาแพงยี่ห้อไหน ก็สู้การสวดมนต์ไม่ได้ เรื่องที่กล่าวมานั้นเป็นมุมมองด้านวิทยาศาสตร์ ส่วนในแง่ทางพระพุทธศาสนานั้น การสวดมนต์ถือว่าได้อานิสงส์ ซึ่งความหมายของอานิสงส์ก็คล้ายๆกับคำว่าประโยชน์นั่นเอง คือพอเราสวดมนต์ใจเราก็สงบ แล้วเกิดบุญกุศลขึ้นมาหล่อเลี้ยงใจดึงดูดสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นมาในชีวิตของเรานั่นเอง ที่สำคัญ การสวดมนต์เป็นการทบทวนคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชีวิตของคนเราก็จะได้ดำเนินไปในทางบวก สุขภาพร่างกายแข็งแรง จิตใจก็จะเบิกบานผ่องใส ทั้งการเรียนรู้และหน้าที่การงาน ดำเนินไปอย่างได้ผลดี ณ กรุงพาราณสีมีเด็กสองคนเป็นเพื่อนกัน คนหนึ่งอยู่ในครอบครัวสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นชอบ ถูกต้องตามคำนองคองธรรม ส่วนเด็กอีกคนหนึ่งอยู่ในครอบครัวที่มีมิจฉาทิฏฐิ มักเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เมื่อถึงเวลาแข่งขันกีฬาตีคี เด็กที่มาจากครอบครัวสัมมาทิฏฐิ มักจะสวดบทสั้นๆก่อนลงแข่งเสมอว่า นะโมพุทธายะ แปลว่า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนเด็กที่มาจากครอบครัวมิจฉาทิฏฐิ มักจะกล่าวบูชาพระพรหมว่า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระพรหมเพียงเท่านั้น ไม่กล่าวบูชาพระรัตนตรัย ครั้งผลการแข่งขันออกมาปรากฏว่าเด็กคนแรกมักจะกุมชัยชนะอยู่เสมอๆ จนเด็กคนที่สองเกิดความสงสัยจึงเอ่ยถามเพื่อนว่า เธอมีเคล็ดลับอะไร จึงทำให้ชนะฉันได้ทุกครั้งไป เด็กคนแรกได้ยินดังนั้นจึงสอนให้เพื่อนสวดมนต์เหมือนกันกับตน ว่านะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เด็กคนที่สองก็ทำตามทั้งทั้งที่ไม่รู้เรื่อง เพียงเห็นว่าท่องสั้นดี และหวังจะให้ทุกอย่างออกมาราบรื่นบ้างเท่านั้นเอง เวลาต่อมา เด็กชายในครอบครัวมิจฉาทิฏฐิได้ตามพ่อของเขาเข้าไปตัดไม้ในป่าใหญ่ เมื่อผู้เป็นพ่อตัดไม้เสร็จ ปรากฏว่าโคที่เทียมเกวียนนี้เตลิดหายเข้าไปในป่า พ่อจึงออกไปตามหาโคจนมืดค่ำ เด็กน้อยนั่งรอพ่ออยู่ลำพังก็เกิดความรู้สึกกลัว จึงหลบเข้าไปรอพ่ออยู่ใต้เกวียน โดยหารู้ไม่ว่า ในป่าใหญ่นี้มียักษ์อยู่สองตน ยักษ์ตนหนึ่งเป็นสัมมาทิฏฐิไม่รังแกคน แต่ยักษ์อีกตนหนึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิชอบรังแกคนบ้าง จับกินเป็นอาหารบ้าง เมื่อยักษ์ทั้งสองเดินทางผ่านมาพบกับเกวียนที่จอดนิ่งอยู่กลางป่า จึงเกิดความรู้สึกสงสัยยืนด้อมด้อมมองมองอยู่ครู่หนึ่ง ไม่นานเจ้ายักษ์มิจฉาทิฏฐิก็เหลือไปเห็นเท้าของเด็กน้อยโผล่ออกมาจากใต้เกวียน จึงเกิดความดีใจพร้อมกับเอ่ยขึ้นว่า วันนี้ข้าโชคดีมีลาภลอย ได้เจ้าเด็กน้อยนี้เป็นอาหารแล้ว ยักษ์สัมมาทิฏฐิได้ยินดังขึ้นจึงพูดแย้งขึ้นว่า อย่าไปยุ่งเลย เราไปหาผลไม้กันกินก็ได้ เจ้ายักษ์มิจฉาทิฏฐิไม่ฟังเสียง คว้าขาเด็กน้อยได้ก็ลากออกมาทันที เด็กน้อยตกใจจึงรีบท่องตามคำที่เพื่อนเคยสอน ว่านะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขอน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทันใดนั้นเจ้ายักษ์มิจฉาทิฏฐิ ก็รู้สึกร้อนเหมือนจับโดนเหล็กเผาไฟ มันสะดุ้งแล้วรีบคลายมือที่จับขาเด็กน้อยออกทันที ด้วยอานิสงส์ของการกล่าววาจานอบน้อมบูชาพระพุทธเจ้า เจ้ายักษ์มิจฉาทิฏฐิรู้ได้ทันทีว่าเด็กน้อยนี้เป็นผู้มีบุญ จะไปทำอันตรายเขาไม่ได้ มันจึงหันไปปรึกษายักษ์อีกตนหนึ่ง ยักษ์ผู้ประพฤติดีจึงตอบเพื่อนกลับไปว่า เจ้าทำบาปกับผู้ที่มีบารมีแล้ว เพราะฉะนั้นเจ้าต้องกล่าวขอโทษเขา เจ้ายักษ์มิจฉาทิฏฐิเกรงกลัวบาปกรรมจึงรีบเร่งไปเก็บผลไม้มาเลี้ยงดูแล้วขอขมาลาโทษ ไม่นานนักเด็กน้อยกับพ่อก็ได้พบกัน แล้วกลับบ้านอย่างปลอดภัยในที่สุด เรื่องราวเหล่านี้ ชี้ให้เห็นถึงอานิสงส์ของการสวดมนต์ แม้จะสวดเพียงสั้นๆโดยไม่รู้ความหมายบุญก็เกิดได้ คนโบราณรู้หลักข้อนี้ดี เวลาเกิดเหตุให้ ตกใจก็มักอุทานว่าคุณพระช่วย แต่ถ้าเป็นสมัยพุทธกาลเขาอุทานว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต ตกใจแต่ละทีต้องนึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงพระรัตนตรัยก่อน แล้วเอาใจผูกไว้อย่างนั้นเพราะรู้ว่าผูกไว้กับพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งที่ระลึกแล้วจะดีขึ้น ถ้าเราเองจับหลักนี้ได้เหมือนอย่างปู่ย่าตายายชีวิตของเรา ก็จะดีตามผลดีจะเกิดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว สำหรับวันนี้ ขอบคุณ และสวัสดีครับ